Channel Apple Story รวมหลากหลายเรื่องราว มีทั้งสาระน่ารู้และความบันเทิง กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ วันที่ ยี่สิบ กรกฎาคมนี้มีนัดเงินกลุ่มเปราะบางพร้อมโอน กระทรวงการคลังพร้อมโอนเงินก่อนวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคมนี้ โอนรวดเดียว สามพัน บาทให้กับกลุ่มเปราะบาง จ่ายผ่านช่องทางเดิมที่เคยได้รับเงิน สำหรับข้อมูลกลุ่มเปราะบางล่าสุดณวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายนมีดังนี้ กลุ่มเด็กแรกเกิดถึง หก ปี กลุ่มผู้สูงอายุและกลุ่มผู้พิการ รวมแล้วมีจำนวนทั้งสิ้น หกล้านเจ็ดแสนแปดหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบเอ็ด คน รวมวงเงินทั้งสิ้น สองหมื่น ล้านบาท ในส่วนของการจ่ายเงินจะจ่ายของเดือนพฤษภาคมถึงเดือนกรกฎาคม เดือนละ หนึ่งพัน บาท รวมเป็นเงิน สามพัน บาท ซึ่งครม.อนุมัติแล้วเมื่อต้นเดือนมิถุนายนที่ผ่านมา พม.แจ้งข่าวแล้วว่าหากจ่ายทันจะจ่ายในเดือนมิถุนายน สองพัน บาท และในเดือนกรกฎาคม หนึ่งพัน บาท ซึ่งตอนนี้ไม่ทันแล้ว และสำหรับกลุ่มซ้ำซ้อน โดยได้ตัดสิทธิ์กลุ่มที่ได้ซ้ำซ้อนออกดังนี้ สำหรับกลุ่มเด็ก หนึ่ง จะนับสิ้นสุดวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม ใครที่ได้รับเงินอุดหนุนเดือนพฤษภาคมก็จะได้รับเงินส่วนนี้ สอง สิทธิ์ของเด็กไม่เกี่ยวกับพ่อแม่หรือผู้ปกครอง สาม หากรับทั้งสองทางของประกันสังคมกับของพม.ก็สามารถรับสิทธิ์ได้เช่นกัน สำหรับกลุ่มผู้สูงอายุ หนึ่ง จะนับสิ้นสุดวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม หากได้รับเงินในเดือนพฤษภาคมก็จะได้รับเงินในส่วนตรงนี้ด้วย สอง ต้องเป็นผู้ที่ไม่เคยได้รับสิทธิ์อื่นๆของภาครัฐ เช่น เงินเยียวยาเกษตรกร เราไม่ทิ้งกัน เป็นต้น สาม หนึ่งคนต่อหนึ่งสิทธิ์ และสำหรับกลุ่มผู้พิการ หนึ่ง จะนับสิ้นสุดวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม หากได้รับเงินในเดือนพฤษภาคม ก็จะได้รับเงินในส่วนตรงนี้ด้วย สอง ต้องเป็นผู้ที่ไม่เคยได้รับสิทธิ์ของภาครัฐอื่นๆ เช่น เงินเยียวยาเกษตรกร เราไม่ทิ้งกัน เป็นต้น สาม หนึ่งคนต่อหนึ่งสิทธิ์ ไม่มีสิทธิ์ซ้ำซ้อน และสำหรับใครที่พิการด้วยสูงอายุด้วย พม.จะให้สิทธิ์ทั้งสอง แต่เงินเยียวยากลุ่มเปราะบางนี้จะได้รับเพียงหนึ่งสิทธิ์เท่านั้น ซึ่งจะแจก สาม เดือน เดือนพฤษภาคมถึงเดือนกรกฎาคม แจก หนึ่งพัน บาท สาม เดือน รวมยอดทั้งหมด สามพัน บาท ยอดกลุ่มนี้มี สิบสาม ล้านคน ไม่ต้องลงทะเบียน ใช้ข้อมูลเดิม ที่เคยได้รับปกติทุกเดือนอยู่แล้ว